บทสรุปหนังสือ อิคิไก ความหมายของการมีชีวิตอยู่ เขียนโดยเอ็กตอร์ กาเซีย และฟรานเซส มิราเยส สวัสดีทุกท่าน ในยุคที่ผู้คนต่างตั้งคำถามกับชีวิตว่า เราตื่นขึ้นมาแต่ละวันไปเพื่ออะไร หนังสือเล่มหนึ่งได้เปิดประตูสู่คำตอบที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง หนังสือเล่มนั้นชื่อว่าอิคิไก ความหมายของการมีชีวิตอยู่ นักเขียนทั้งสองท่านได้เดินทางไปยังโอกินาวาหนึ่งในพื้นที่ที่มีคนอายุยืนที่สุดในโลก เพื่อค้นหาเคล็ดลับของชีวิตที่ยืนยาว มีพลังและเต็มไปด้วยความสุข คำว่าอิคิไกในภาษาญี่ปุ่นหมายถึง เหตุผลของการมีชีวิตอยู่ หรือสิ่งที่ทำให้คุณอยากลุกขึ้นจากเตียงในทุกเช้า คนที่ค้นพบอิคิไกของตนเองจะมีชีวิตที่มีพลัง มีความสุขจากภายในและมีจุดหมายที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นอาชีพ งานอดิเรกหรือความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า แผนภาพอิคิไก จุดตัดของ 4 สิ่งสำคัญ 1. สิ่งที่คุณรัก 2. สิ่งที่คุณทำได้ดี 3. สิ่งที่โลกต้องการ 4. สิ่งที่คุณสามารถหารายได้จากมัน เมื่อทั้ง 4 สิ่งนี้มาบรรจบกัน จุดตัดตรงกลางก็คืออิคิไก นั่นคือเส้นทางที่คุณจะมีทั้งความสุข ความหมายและความมั่นคงในชีวิต บทเรียนสำคัญจากโอกินาวาซึ่งมีอัตราคนที่อายุเกิน 100 ปีสูงที่สุดในโลก พวกเขาค้นพบว่าความลับของอายุยืนและสุขภาพดีไม่ได้มาจากยาหรือเทคโนโลยี แต่เกิดจากวิถีชีวิตที่มี 5 องค์ประกอบสำคัญดังนี้ 1. อิคิไก เหตุผลที่คุณตื่นขึ้นมา ทุกคนในหมู่บ้านมีสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย บางคนทำงานสวน บางคนทำงานฝีมือ บางคนช่วยสอนหนังสือเด็กๆ แม้จะอายุ 90 หรือ 100 ปี พวกเขายังลุกขึ้นมาทำสิ่งที่รักด้วยความตั้งใจ เพราะเมื่อมีเป้าหมาย ชีวิตก็จะมีพลัง 2. อยู่กับชุมชนที่มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้น ให้ความสำคัญกับโมไอ หรือกลุ่มเพื่อนที่พบปะกันเป็นประจำ พวกเขาแบ่งปันอาหาร ความรู้และกำลังใจให้กันตลอดชีวิต การมีเครือข่ายทางสังคมที่อบอุ่นคือยารักษาใจที่ดีที่สุด และเป็นปัจจัยสำคัญที่ลดความเครียดและโรคต่างๆ 3. กินน้อยและกินแบบเรียบง่าย ผู้สูงอายุกินอาหารที่เน้นผัก เต้าหู้ปลาและชาสมุนไพร พวกเขาปฏิบัติตามหลักฮาราฮาจิบุ ซึ่งหมายถึง หยุดกินเมื่ออิ่มประมาณ 80% นั่นทำให้ระบบย่อยอาหารไม่ทำงานหนักเกินไปและส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมในระยะยาว 4. เคลื่อนไหวอยู่เสมอ แม้ไม่ออกกำลังกายแบบเข้ายิม แต่พวกเขาเดินปลูกผัก ขยับร่างกายตลอดทั้งวัน งานบ้าน งานสวนและกิจกรรมในชุมชนกลายเป็นการออกกำลังกายโดยธรรมชาติ การไม่หยุดนิ่งคือกุญแจสู่ความอ่อนวัย 5. ใช้ชีวิตอย่างช้าๆ และมีสติ พวกเขาไม่เร่งรีบ ไม่เปรียบเทียบ ไม่หวังผลลัพธ์ใหญ่ในทันที ทุกวันคือการใส่ใจสิ่งเล็กๆ ด้วยจิตใจสงบ การใช้ชีวิตแบบ slow life ไม่ใช่ความขี้เกียจแต่มันคือการมีสติ อยู่กับปัจจุบันขณะ ข้อคิดที่นำไปใช้ได้ทันที ลองถามตัวเองว่า อิคิไกของฉันคืออะไร มันอาจเป็นสิ่งเล็กๆ ที่คุณหลงลืมไปนานแล้วเช่นการวาดภาพ เขียนหนังสือหรือการช่วยเหลือคนอื่น หากยังไม่รู้คำตอบ อย่าเร่งรีบ แต่อย่าเลิกถาม เพราะการใช้ชีวิตที่มีเป้าหมาย จะเปลี่ยนคุณภาพของทุกวันอย่างสิ้นเชิง เชื่อมโยงตัวเองกับผู้คนรอบข้าง การมีความสัมพันธ์ที่ดีมีเพื่อนที่แท้จริงคืออิคิไกอีกแบบหนึ่งที่คุณสร้างขึ้นได้ ใช้ชีวิตแบบยั่งยืนกับตัวเอง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร็วไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น เพราะคุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จเท่านั้น แต่อยู่ที่ความสุขในทุกก้าวที่เดิน บทสรุป อิคิไกไม่ใช่เพียงแนวคิดจากญี่ปุ่น แต่คือกระจกที่สะท้อนคำถามสำคัญที่สุดในชีวิตว่าทำไมเราจึงอยากมีชีวิตอยู่ หากคุณค้นพบคำตอบนี้ชีวิตคุณจะไม่ใช่แค่การอยู่รอด แต่คือการมีชีวิตอย่างมีพลัง มีความหมายและรู้สึกเติมเต็มในทุกเช้า และบางครั้งคำตอบของอิคิไกอาจไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่ แต่มันอาจเป็นสิ่งเล็กๆ ที่คุณลืมไปว่าเคยรัก และทำให้หัวใจคุณเต้นแรงได้อีกครั้ง นี่คือบทสรุปของหนังสืออิคิไก ความหมายของการมีชีวิตอยู่